สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ญาญ่าการ์เด้นที่น่ารักทุกท่านนะคะ อี พี นี้พบกับไม้หลายรายการเหมือนเดิมนะคะ ต้นแรกนะคะ ต้นแรกเป็นพริกประดับนะคะ อ่า มีหลายสีเลยนะคะ ไซส์กระถาง ห้าถึงหก นิ้วนะคะ ตัวนี้จะอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทนะคะ อ่า ฟอร์มเตี้ยก็มีนะคะ ฟอร์มเตี้ยสวยๆเลย สีสันสวยงามมากค่ะ พริกประดับค่ะ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทค่ะ ต้นนี้นะคะ ต้นนี้คือต้นหลิวนะคะ ไม้ดอกไม้ประดับค่ะ ฟอร์มถุงแบบนี้นะคะ หกสิบ บาทค่ะ ต้นต่อมาค่ะ นี่คือบานชื่นนะคะ ก็มีหลายสีนะคะ ก็จะมีสีส้มนะคะ สีบานเย็น สีขาวนะคะ และสีเหลืองนะคะ อ่า จำหน่ายถุงละ สี่สิบ บาทค่ะ ต่อมาค่ะ เป็นสร้อยไก่นะคะ ก็จะมีสีบานเย็นนะคะ สีส้ม สีเหลืองค่ะ อ่า อันนี้ก็ถุงละ สี่สิบ บาทนะคะ ต้นละ สี่สิบ บาทค่ะ ต้นต่อมาค่ะ อันนี้คือมะลิจันทบูรณ์นะคะ สามร้อย ส่งฟรีค่ะ เล็บครุฑฝอยทองนะคะ ไซส์กระถาง ห้าถึงหก นิ้วค่ะ ตัวนี้อยู่ที่ แปดสิบ บาทค่ะ ต้นต่อมาค่ะ ปูเล่นะคะ ปูเล่ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทค่ะ ต้นต่อมาค่ะ ม่วงเจริญนะคะ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทค่ะ โรสแมรี่นะคะ หนึ่งร้อย บาทค่ะ เบญจมาศเงินนะคะ สวยๆเลย หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทค่ะ กวักมรกตดำนะคะ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทค่ะ เฟิร์นข้าหลวงนะคะ แปดสิบ บาทค่ะ เสน่ห์จันทร์ขาวนะคะ สองร้อยห้าสิบ ส่งฟรีค่ะ ต้นต่อมาค่ะ สาลิกานะคะ ไม้มงคล สาลิกาเรียกทรัพย์นะคะ หนึ่งร้อย บาทค่ะ เวสติงเกียนะคะ สามร้อยห้าสิบ ส่งฟรีค่ะ โกศลนะคะ ต้นใหญ่ๆค่ะ สามร้อยเก้าสิบ ส่งฟรีค่ะ เฟิร์นใบมะขามนะคะ ใบน้องจะด่างสวยมากเลย หรือว่าเฟิร์นปีกนกนะคะ หรือว่าเฟิร์นใบเงินนะคะ พุ่มใหญ่มากค่ะ ตัวนี้อยู่ที่สามร้อยส่งฟรีค่ะ โกศลนะคะ สามร้อยเก้าสิบ ส่งฟรีค่ะ ต้นใหญ่ๆสวยๆเลยนะคะ ดาวนายร้อยค่ะ ดอกสีชมพูแดง หนึ่งร้อยห้าสิบค่ะ สวยมาก เตยด่างนะคะ แปดสิบบาทค่ะ พุทธสุภโชคนะคะ ไซส์กระถาง ห้าหก นิ้วนะคะ แปดสิบบาทค่ะ นีออนค่ะ ไซส์กระถาง ห้าหก นิ้วนะคะ แปดสิบบาทค่ะ รับสองต้น หนึ่งร้อยห้าสิบบาทค่ะ สนหอมนะคะ หรือว่าสนไล่ยุงนะคะ ไซส์กระถาง ห้าถึงหก นิ้วนะคะ แปดสิบบาทค่ะ รับสองต้น หนึ่งร้อยห้าสิบบาทค่ะ โมกแคระนะคะ จัดประดับตกแต่งนะคะ ไซส์กระถาง ห้าถึงหก นิ้ว น้องให้ดอกสีขาวสวยมากค่ะ อ่ะ ตัวนี้อยู่ที่ แปดสิบบาทค่ะ รับสองกระถางนะคะ หนึ่งร้อยห้าสิบบาทค่ะ สวยมากค่ะ สาลิกาด่าง สาลิกาเรียกทรัพย์ ไซส์เล็กนะคะ กระถาง ห้าถึงหก นิ้วนะคะ ตัวนี้อยู่ที่ แปดสิบบาทค่ะ รับสองกระถาง หนึ่งร้อยห้าสิบบาทค่ะ สวยมากเลย หยิบเงินหยิบทองค่ะ ใช้กระถาง ห้าหก นิ้วค่ะ แปดสิบบาทนะคะ รับสองกระถาง หนึ่งร้อยห้าสิบบาทค่ะ คุณนายตื่นสายนะคะ กระถางละ แปดสิบบาทค่ะ รับสองกระถาง หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะ ตัวนี้ก็จะรวมสีให้เลยนะคะ ไข่แมวนะคะ น้องอยู่ในไซส์กระถาง สิบ นิ้วค่ะ อ่ะ ตัวนี้อยู่ที่ สองร้อยแปดสิบ รับสองกระถาง ห้าร้อย ส่งฟรีค่ะ พุ่มใหญ่ๆเลยนะคะ ต่อมาค่ะ สนบอมนะคะ ตัวนี้อยู่ที่ สามร้อยห้าสิบ ส่งฟรีค่ะ พุ่มใหญ่ๆค่ะ พุ่มใหญ่ๆ ต้นใหญ่ๆ ไซส์กระถาง สิบ นิ้วนะคะ ปรงญี่ปุ่นค่ะ สวยๆเลยนะคะ ไซส์กระถาง สิบ นิ้วค่ะ อ่า ตัวนี้นะคะ ใบน้องเขาจะให้ อ่า เป็นใบที่เงานะคะ ปรงญี่ปุ่นใบเขาจะเงานะคะ เงากว่าปรงไทยนะคะ ตัวนี้อยู่ที่ สามร้อยห้าสิบ ค่ะ สวยมากค่ะ อ่า ยิ่งไปอัพไซส์กระถางนะคะ น้องก็จะโตตามภาชนะนะคะ ไปค่ะ ตัวนี้เป็นสนมังกรนะคะ สนมังกรน้องก็จะเลื้อยขึ้นสูงแบบนี้นะคะ ตัวนี้อยู่ที่ สามร้อยห้าสิบ ส่งฟรีค่ะ ดอกเข็มสีชมพูนะคะ ตอนนี้ดอกก็เริ่มมาแล้วนะคะ ดอกดกดอกเยอะค่ะ ปกติ สี่ร้อยเก้าสิบ นะคะ วันนี้พิเศษเพียง สามร้อยห้าสิบ ค่ะ พุ่มใหญ่ๆนะคะ ไซส์กระถาง สิบ นิ้ว พุ่มใหญ่มากค่ะ ดอกเข็มสีขาวนะคะ น้องก็จะเริ่มแทง ดอกมานะคะ แบบนี้เลย สีขาวพุ่มใหญ่เหมือนกันค่ะ พิเศษค่ะ สามร้อยห้าสิบ ส่งฟรีค่ะ พุ่มใหญ่มากค่ะ ไปค่ะ ดอกเข็มสีเหลืองนะคะ ราคาเดียวกันค่ะ สามร้อยห้าสิบ ค่ะ ดอกก็จะเริ่มแทงมาเรื่อยๆแบบนี้นะคะ ใช้กระถาง สิบ นิ้วเหมือนกันค่ะ สามร้อยห้าสิบ บาทค่ะ ต่อมาค่ะ ดอกเข็มสีขาวนะคะ ราคาเดียวกันค่ะ สามร้อยห้าสิบ บาทค่ะ พุ่มๆเหมือนกันนะคะ ใช้กระถาง สิบ นิ้วค่ะ สามร้อยห้าสิบ บาทค่ะ ค่ะ ดอกเข็มสีแดงนะคะ ใช้กระถาง สิบ นิ้วเหมือนกัน พุ่มๆเหมือนกันค่ะ สามร้อยห้าสิบ ค่ะ บานแล้วค่ะ ดอกเข็มสีชมพูนะคะ ดอกใหญ่ สามร้อยห้าสิบ ค่ะ พุ่มๆแบบนี้เลยนะคะ พุ่มใหญ่มากค่ะ ค่ะ ดอกเข็มสีส้มนะคะ ตัวนี้ก็อยู่ที่ สามร้อยห้าสิบ บาทค่ะ ดอกเขาก็จะเริ่มมาเรื่อยๆแบบนี้นะคะ พุ่มใหญ่ๆค่ะ พิเศษค่ะ สามร้อยห้าสิบ บาทนะคะ ต้นต่อมาค่ะ ต้นนี้คือต้นพวงแสดนะคะ ดอกสีส้มๆ สีแสดแบบนี้เลย สวยมากค่ะ อ่า ตัวนี้น้องพุ่มใหญ่มากนะคะ ความสูงอยู่ระดับเอวนะคะ อ่ะ ตัวนี้อยู่ที่ สามร้อยเก้าสิบ ส่งฟรีนะคะ ไซส์กระถาง สิบ นิ้วค่ะ ต้นสูงๆ พุ่มๆ ใหญ่ๆนะคะ สามร้อยเก้าสิบ ส่งฟรีค่ะ ช้อนเงินนะคะ ไม้มงคลอีกหนึ่งชนิดนะคะ ตัวนี้ไซส์กระถาง แปด นิ้วนะคะ อ่า ตัวนี้อยู่ที่ สองร้อยแปดสิบ ส่งฟรีค่ะ รับกี่ต้นแจ้งได้นะคะ สองต้น ห้าร้อย ส่งฟรีค่ะ ทรงสวยๆ ฟอร์มสวยๆค่ะ ช้อนเงินค่ะ สองร้อยแปดสิบ รับสองต้น ห้าร้อย ส่งฟรีค่ะ พุดใบเงินนะคะ กระถาง สิบ นิ้วค่ะ อ่า ตัวนี้เป็นพุ่มใหญ่นะคะ พุ่มใหญ่มากค่ะ แล้วก็สูงค่ะ สูงระดับเอวนะคะ ตัวนี้อยู่ที่ สี่ร้อยเก้าสิบ ส่งฟรีค่ะ พุ่มใหญ่มากนะคะ พุ่มใหญ่มากค่ะ พุดสีชมพูนะคะ ตัวนี้ก็ความสูงอยู่ระดับเอว กระถาง สิบ นิ้ว อ่า สูงใหญ่เหมือนกันค่ะ ตัวนี้อยู่ที่ สี่ร้อยเก้าสิบ ส่งฟรี เช่นเดียวกันค่ะ พวงคลามค่ะ น้องให้ดอกสีฟ้าสีสันสวยงาม เป็นพวงย้อยลงมาเลยนะคะ สองร้อยแปดสิบ รับสองกระถาง ห้าร้อย ส่งฟรีค่ะ สนแผงนะคะ สามร้อยห้าสิบ ส่งฟรีค่ะ สวยๆเลย พุ่มใหญ่ๆค่ะ กระถางสิบนิ้วนะคะ ถ้าเป็นฟอร์มสูงนะคะ ฟอร์มสูงจะอยู่ที่ สี่ร้อยเก้าสิบ ส่งฟรีค่ะ ใหญ่มาก สวยด้วยนะคะ ดอกพุธค่ะ สองร้อยแปดสิบ ส่งฟรีค่ะ ดอนย่านะคะ ตอนนี้ดอกยังไม่มานะคะ สองร้อยแปดสิบ ส่งฟรี พุ่มใหญ่ๆค่ะ พุ่มใหญ่มากเลยนะคะ รับสองต้น ห้าร้อย ส่งฟรีค่ะ สวยมากค่ะ อ่า ดอนย่าเขาจะมีสีขาวกับสีชมพูนะคะ อันนี้นุชไม่แน่ใจนะคะ ว่าน้องจะมาสีอะไร อ่า สีไหนก็สวยค่ะ สองร้อยแปดสิบ รับสองต้น ห้าร้อย ส่งฟรีค่ะ ชบาดอกใหญ่นะคะ ดอกใหญ่สีชมพูสวยๆเลย พุ่มใหญ่ๆค่ะ สองร้อยแปดสิบ รับสองต้นนะคะ ห้าร้อย ส่งฟรีค่ะ ต้นใหญ่ค่ะ ต้นใหญ่พุ่มใหญ่สวยมากค่ะ พุททูอินวันนะคะ ตัวนี้น้องจะให้ดอกใหญ่สีขาวค่ะ สองร้อยแปดสิบ ค่ะ รับสองต้น ห้าร้อย ส่งฟรีค่ะ ไซส์กระถางสิบนิ้วนะคะ พุ่มใหญ่ๆค่ะ พุ่มใหญ่ค่ะ พุ่มใหญ่มากเลย ใบเงินนะคะ สองร้อยแปดสิบ ส่งฟรี ตัวนี้จะเป็นไซส์เล็กค่ะ อ่า ไซส์เล็กลงมา อ่า ไซส์กระถางสิบนิ้วเหมือนกัน แต่ตัวนี้น้องจะไม่สูงมากนะคะ แต่ว่าพุ่มใหญ่ค่ะ สองร้อยแปดสิบ ส่งฟรี รับสองต้นนะคะ ห้าร้อย ส่งฟรีค่ะ ทองอุไรสีเหลืองนะคะ สองร้อยแปดสิบ ส่งฟรี รับสองต้น ห้าร้อย ส่งฟรีค่ะ อ่า แล้วก็จะมีกระถางนี้นะคะ กระถางนี้น้องจะ อ่า มีรวมกันมานะคะ ก็จะมีมิกกี้เมาส์นะคะ แล้วก็มีทองอุไรตัวนี้ก็ให้ราคาเดียวกันค่ะ สองร้อยแปดสิบ รับสองต้นนะคะ ห้าร้อย ส่งฟรี อ่า ต่อมาค่ะ มิกกี้เมาส์นะคะ มิกกี้เมาส์ อ่า ก็ สองร้อยแปดสิบ ค่ะ รับสองต้น ห้าร้อย ส่งฟรี สามารถรวมกันได้นะคะ ดอกแก้วพวงค่ะ กลิ่นหอมมากนะคะ ตัวนี้อยู่ที่ สองร้อยแปดสิบ ส่งฟรีค่ะ ก็จะมี อ่า ต้นที่สูงนะคะ แล้วก็จะมีฟอร์มเตี้ยค่ะ อ่า ก็จะมีสองฟอร์มนะคะ ต้นละ สองร้อยแปดสิบ ค่ะ รับสองกระถางนะคะ ห้าร้อย ส่งฟรีค่ะ สามารถรวมกันได้นะคะ สวยๆเลยค่ะ กลิ่นหอมด้วยนะคะ ใบเงินค่ะ ตัวนี้พุ่มใหญ่มากค่ะ อยู่ในไซส์กระถาง สิบ นิ้วนะคะ สองร้อยแปดสิบ รับสองกระถาง ห้าร้อย ส่งฟรีค่ะ เป็นไม้มงคลอีกหนึ่งชนิดนะคะ รักแรกพบค่ะ ก็จะมีสีแดงนะคะ สีแดงและสีชมพูค่ะ รักแรกพบ สองร้อยแปดสิบ ค่ะ รับสองต้นนะคะ ห้าร้อย ส่งฟรี ตัวนี้เป็นสีชมพูนะคะ สีสันสวยงามมากค่ะ เป็นไม้พุ่มสูงค่ะ อ่า เวลาที่ออกดอกเต็มต้นนะคะ น้องสวยงามมากเลย ความสูงจะอยู่ที่ประมาณ สามถึงห้า เมตรนะคะ ดอกเขาสวยมากค่ะ ต้นละ สองร้อยแปดสิบ ค่ะ รับสองกระถางนะคะ ห้าร้อย ส่งฟรีค่ะ มันสำปะหลังนะคะ สองร้อยแปดสิบ ค่ะ ตอนนี้เหลือเพียงต้นเดียวเท่านั้นนะคะ สวยมาก เจ้าจอมนะคะ สามร้อยเก้าสิบ ส่งฟรีค่ะ ไซส์กระถาง สิบ นิ้วนะคะ สาลิกาค่ะ ตัวนี้จะใบใหญ่นะคะ อยู่ในไซส์กระถาง สิบ นิ้วพุ่มใหญ่ๆเลย สองร้อยแปดสิบ ค่ะ รับสองกระถาง ห้าร้อย ค่ะ อ่ะ แล้วก็จะมีไซส์เล็กนะคะ อ่ะ ใบเล็กค่ะ ใบเล็กแต่ว่าไซส์เดียวกันไซส์กระถาง สิบ นิ้วเหมือนกันค่ะ ตัวนี้อยู่ที่ สองร้อยแปดสิบ รวมกันได้นะคะ รับสองกระถาง ห้าร้อย ส่งฟรีค่ะ อ่ะ แล้วก็จะมี อ่า แบบใบเรียวยาวนะคะ ตัวนี้ก็ สองร้อยแปดสิบ ค่ะ รับสองกระถาง ห้าร้อย ส่งฟรีค่ะ สุดท้ายนะคะ สุดท้ายจะเป็นมหาเฮงด่างค่ะ อ่ะ ตัวนี้อยู่ที่ สองร้อยแปดสิบ ส่งฟรีค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไป สำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ ธรณีสารนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นไม้มงคลอีกหนึ่งชนิดค่ะ แล้วก็ยังเป็นยาตัวนี้ประโยชน์ อ่า เยอะแยะมากมายเลยนะคะ สำหรับธรณีสาร อ่า อ่า ฟอร์มแบบนี้นะคะ ไซส์ถุงนะคะ ตัวนี้อยู่ที่ต้นละ แปดสิบ บาทนะคะ รับสองต้น หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทค่ะ อ่ะ ตัวนี้คือสตอนะคะ สตอ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทค่ะ ฝรั่งหงเป่าสือนะคะ ตัวนี้อยู่ที่ สองร้อยแปดสิบ บาทค่ะ รับสองต้น ห้าร้อย ส่งฟรีค่ะ อ่า ตัวนี้จะเป็นฝรั่งไต้หวันไส้แดงนะคะ อร่อยมากค่ะ ขนุนทองประเสริฐนะคะ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทค่ะ ต้นจำปีนะคะ ตัวนี้อยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทค่ะ อ่า ฟอร์มถุงนะคะ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทค่ะ มะไฟสีชมพูนะคะ ตัวนี้อยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทค่ะ สีทองนะคะ ตัวนี้ก็อยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทค่ะ ชมพู่นะคะ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทค่ะ ท้อนนะคะ ตัวนี้อยู่ที่ สามร้อยเก้าสิบ ส่งฟรีค่ะ โกสนสวยๆค่ะ ไซส์กระถาง ห้าถึงหก นิ้วนะคะ ราคา หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทค่ะ ต้นที่หนึ่งนะคะ ตัวนี้น้องจะเป็น อ่า ลายจุดเหลืองเขียวนะคะ อ่า ต้นที่สองค่ะ ต้นที่สอง หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทค่ะ อ่า ใครชอบลายแบบนี้นะคะ โทรหานุชได้ค่ะ อ่า และลายต่อมานะคะ เป็นลายนี้นะคะ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทค่ะ ไซส์กระถาง ห้าถึงหก นิ้วนะคะ อ่า ล่ำซำไซส์ใหญ่นะคะ ตัวนี้อยู่ที่ สองร้อยแปดสิบ ส่งฟรี รับสองต้น ห้าร้อย ส่งฟรีค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไป สำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ